ชาวกัมพูชาเซ็งเป็ดเพิ่งรู้ความจริงก่อนหน้านี้มาลีโกหกเรื่องยอดทหารตุยมาตลอดเลยครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้นะฮะก็ถูกเปิดเผยเผยแพร่ในกัมพูชาในช่วงนี้แหละครับเพราะว่ากัมพูชานั้นกำลังจะพลิกบทของตัวเองครับคุณผู้ชมครับจากก่อนหน้านี้นะครับพยายามจะเล่นบททหารที่องอาจต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยเดินทางเข้าสู่การเล่นฉากที่อยู่ในบทของการเป็นเหยื่อจากสงครามอย่างที่เรารู้กันดีตลอดมานะครับคุณผู้ชมครับว่าฮุนเซนนั้นได้กำชับให้มาลีเนี่ยพยายามอย่าเปิดเผยตัวเลขที่แท้จริงของทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตพยายามที่จะให้ฮุนมาเน็ตนั้นไม่พูดถึงเรื่องนี้แม้จะโดนสื่อบางเจ้าจี้ถามตลอดมาก็ตามโดยฮุนมาเน็ตเองก็เคยออกมาพูดนะครับว่าขอร้องพี่น้องชาวกัมพูชานะได้โปรดอย่าพูดถึงเรื่องยอดทหารที่เสียชีวิตนะเดี๋ยวถึงเวลาที่พร้อมเขาจะออกมาเปิดเผยเองและมาลีก็พูดออกข่าวทุกวันครับว่าทหารตัวเองนั้นตุยน้อยกว่าทหารไทยมีแต่ทหารไทยนั่นแหละที่ตายเป็นปุ๋ยอยู่ที่ชายแดนจำนวนมากอะไรของเขาก็พูดไปนะซึ่งจริงๆไทยเรามีการเช็คยอดจำนวนทหารทุกวันนะครับก็คือก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยก็มีการเช็คยอดนะฮะว่าจำนวนทหารเท่าไหร่พอขึ้นเข้าไปตีเนินต่างๆได้หรือเข้าไปยึดตามจุดต่างๆได้เราก็จะกลับลงมาและมีการเช็คยอดจำนวนทุกวันนี่คือเหตุผลที่ทำให้เรารู้ว่าจ่าเริงหายไปในช่วงการต่อสู้นั่นเองตัดกลับไปที่ฝั่งกัมพูชาครับมาลีนั้นแถลงข่าวเช้าแถลงข่าวบ่ายแถลงข่าวเย็นแถลงข่าวกลางดึกแบบที่เรียกได้ว่ามาลีนี่น่าจะไม่ได้กลับบ้านเลยนะฮะในช่วงนั้นเจ้าตัวเองก็พยายามออกมาบอกกับประชาชนว่าทหารตัวเองน่ะตายน้อยกว่าทหารไทยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสแต่ในช่วงที่ผ่านมาครับกัมพูชาเริ่มพลิกบทบาทของตัวเองครับจากการเป็นทหารองอาจปกป้องชายแดนกลับกลายเป็นเหยื่อของทางฝั่งไทยเพื่อที่จะใช้เดินเกมต่อรองกับไทยในเวทีนานาชาติในอนาคตครับซึ่งแอดก็เชื่อว่าทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยของเราเองก็น่าจะเตรียมรับมือกับเรื่องนี้อยู่นะฮะโดยในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาหลังจากปีใหม่ สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพออันวาอิบราฮิมถ่ายโอนอำนาจความเป็นประธาน ASEAN ไปสู่ฟิลิปปินส์นั่นเป็นเหตุให้กัมพูชาต้องรีบตัดบทของตัวเองลงจากการเป็นคู่ต่อกรกับไทยในทันทีโดยอ้างว่าโดนนานาชาติกดดันโดนจีนกดดันโดนสหรัฐอเมริกากดดันจริงๆแล้วก็โดนกดดันจริงๆแหละครับแต่ประเด็นเหล่านั้นมันเป็นประเด็นรองมากกว่าประเด็นหลักจริงๆก็คืออาวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียต้องลงจากตำแหน่งประธาน ASEAN แม้อันวาจะเคยออกมาพูดว่าการต่อรอง เจรจาหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชานั้นเป็นการยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่ายมาเลไม่ได้มีการไปเกี่ยวข้องอะไรกดดันอะไรเลยเพียงแค่ทำหน้าที่ประธานหรืออำนวยความสะดวกเท่านั้นนะก็รู้กันนี่แหละครับว่าสิ่งที่อันวาพูดแต่ละครั้งแต่ละทีที่บอกว่าไม่ได้เข้าข้างใครเนี่ยมันคือการเข้าข้างกัมพูชาทุกๆครั้งนั่นแหละนะครับส่วนไทยของเราครับแม้ว่าเราจะได้รับชัยชนะในการสู้รบที่ชายแดนในครั้งนี้ยึดพื้นที่มาได้เป็นจำนวนมากแต่ก็ยังเรียกได้ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณผู้ชมครับยังเหลือเนินเจ็ดร้อยที่อยู่ใกล้กับช่องอานม้าที่กัมพูชายังยึดเป็นฐานอยู่นั่นเองในจุดตรงนั้นครับคุณผู้ชมครับหลายๆภาคส่วนก็สันนิษฐานกันนะครับว่าน่าจะมีการตั้งบังเกอร์ใหญ่เหมือนกับที่เราเห็นภาพที่เกิดขึ้นที่เนินสามห้าศูนย์ก็คือมีการตั้งฐานทหารมีทหารยศสูงไปอยู่มีการทำบังเกอร์ขุดหลุมลึกที่เรียกได้ว่าทั้งลึกทั้งใหญ่แทบจะกลายเป็นถ้ำอยู่แล้วนะครับสำหรับที่กัมพูชานั้นได้ไปทำฐานบังเกอร์อยู่ทำให้ทหารไทยของเรานั้นโจมตีได้ด้วยความยากลำบากแม้กระทั่งไข่ของ เอฟ สิบหก เองก็ยังแทบจะทำอะไรบังเกอร์เหล่านี้ไม่ได้เลยแต่ไทยต้องใช้ทั้งไข่ของ เอฟ สิบหก เพื่อปูพรมปูทางให้กับทหารที่เป็นทหารราบเนี่ยให้ขึ้นเข้าตีจุดหมายได้นะครับเพราะว่ากับระเบิดเนี่ยมันเยอะจริงๆการหย่อนไข่ลงไปเนี่ยก็จะทำให้กับระเบิดเหล่านี้ทำงานนั่นเองแต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้ทำงานทั้งหมดทั่วทั้งพื้นที่นะครับก็ยังมีหลงเหลือให้ทหารไทยของเราได้เหยียบได้บาดเจ็บได้ทุกพลภาพอีกด้วยนะฮะตัดกลับไปที่ทางเพจของกัมพูชานะครับที่ได้เผยแพร่ภาพของทหารกัมพูชาที่นอนตายเกลื่อนชายแดนอยู่เนี่ยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพอรัฐบาลกัมพูชาไม่อนุญาตเนาะมันก็จะไม่มีภาพแบบนี้หลุดออกมาเลยนะครับแต่ตอนนี้พอทางฝั่งของรัฐบาลกัมพูชาอนุญาตพอเขาต้องการเล่นบทเหยื่อเนี่ยภาพเหล่านี้ก็เลยหลุดออกมาเป็นจำนวนมากครับและก็สะท้อนไปในจิตใจของชาวกัมพูชาถึงความโหดร้ายของสิ่งที่เกิดขึ้นที่ชายแดนแน่นอนละครับว่าความโหดร้ายแบบนี้มันไม่ได้เริ่มขึ้นที่ทหารไทยของเราครับมันเริ่มต้นจากผู้นำของกัมพูชานั่นแหละที่นำเอาความบาดเจ็บล้มตายมายัดใส่ประชาชนทหารของตัวเองให้ได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากแน่นอนนะครับว่าในรอบนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการกะประเมินการเสียชีวิตของทหารกัมพูชาอยู่ที่ราว สองพัน แต่ภาพที่เกิดขึ้นที่เราได้เห็นกันนั้นก็เรียกได้ว่าเยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับน่าจะเกินหลัก สองพัน ไปแน่นอนสองรอบที่ผ่านมาคาดว่าประชากรกัมพูชาน่าจะสูญหายหรือล้มตายไปเป็นเรือนหมื่นเลยละครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะฮะว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทหารของพวกเขาที่ชายแดนที่เป็นภาพมากมายขนาดนี้นะฮะโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าทหารที่ตุยอยู่ที่พื้นน่ะมันน่าจะไม่ใช่ทหารของเราหนาแต่ภาพนี้คือเครื่องแบบของพวกเขาเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันเห็นภาพนี้แล้วฉันเจ็บปวดจริงๆฉันไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับทหารของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอให้ดวงวิญญาณของทหารของเราวีรชนผู้กล้าของเราทุกคนจงไปสู่สุคติเราซาบซึ้งในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของกองทัพกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้เดียวบอกว่าทำไมไม่โทษฮุนเซนวะมันบังคับตัวเลขสูญเสียโกหกประชาชนมาโดยตลอดศพที่ชายแดนมันก็เป็นหลักฐานอยู่แล้วตายเกลื่อนไปหมดทำไมไม่มาเก็บหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับเป็นภาษาไทยนะฮะโดยบอกว่าไอ้คนชั่วเอ้ยทำไมออกมาพูดแบบหน้าด้านๆแบบนี้เพราะประเทศของมึงน่ะถล่มใส่ทหารของกูทำให้ทหารของกูน่ะบาดเจ็บมากๆประเทศของพวกมึงน่ะจะต้องหายไปจากโลกนี้หลังจากนั้นก็มีชาวไทยอีกคนเข้าไปตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าขอบคุณฮุนเซนนะสำหรับปุ๋ยที่มาบำรุงดินแม่สุดยอดจริงๆเลยสำหรับทหารเขมรเนี่ยนอนอืดเต็มชายแดนเลยหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับอีกทีนะฮะโดยบอกว่า กูว่าพ่อฮุนมึงนี่มันโคตรจะหน้าด้านเลยว่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าศพเก่าตายตั้งหลายวันแล้วทำไมถึงเอามาโพสต์แล้วบอกว่าเป็นทหารของเรา คือชาวกัมพูชาบางคนยังรับความจริงไม่ได้นะฮะแล้วก็ไม่เชื่อว่าเป็นทหารของตัวเองนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทหารเหล่านี้ด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากองทัพบกของเราทำเต็มที่แล้วแต่ไม่สามารถต้านทานอาวุธของไทยได้คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะไปคอมเมนต์เอาไว้ด้วยบอกว่าเขมรควรจำเอาไว้นะว่าไม่ควรยั่วยุเสียมลาวหรือเวียดนามเลิกได้แล้วไอ้นิสัยชอบยั่วยุเนี่ยทหารเขมรจะต้องเสียชีวิตอีกเยอะรู้ไหมตอนเนี้ยมันเน่าเต็มชายแดนไปหมดแล้วแม้กระทั่งในปราสาทที่โดนหินทับก็ยังเอาออกไม่ได้เลยคือจริงๆทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตเนี่ยไม่เพียงแค่อยู่ในปราสาทนะครับในปราสาทตาควายเนี่ยทหารไทยบอกว่าประมาณสิบสองศพนะฮะส่วนในบังเกอร์ต่างๆเนี่ยที่โดนบังเกอร์ทับอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับคุณผู้ชมครับปริมาณนี้เยอะจริงๆนะฮะแม้กระทั่งหน่วยทหารที่ออกมาเก็บศพที่ชายแดนของกัมพูชาเนี่ยนะครับก็ยังพูดเลยครับว่ามันมากมายจนพวกเขาเนี่ยเก็บแทบไม่หวาดไม่ไหวเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเราควรเคารพวีรชนผู้กล้าสิทำไมเอาภาพเนื้อสดๆของเขามาออกอากาศแบบนี้ทำไมคุณไม่กตัญญูต่อทหารฮีโร่ของชาติทำไมคุณถึงเอาภาพการเสียชีวิตของเขามาโพสต์แบบนี้ตลอดเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าใช่เลยฉันจะจดจำภาพนี้ไปตลอดชีวิตของฉันคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันป่วยการมากตอนเนี้ยโพสต์ภาพอะไรก็ไม่สามารถเยียวยาจิตใจของฉันที่ต้องสูญเสียแผ่นดินไปได้หรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเจ็บปวดมันเจ็บปวดเกินกว่าที่จะกล่าวไว้ทหารของเราที่เป็นทหารฮีโร่ต้องสูญเสียไปจากกองทัพของกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันจะจดจำสิ่งนี้ไว้ตลอดชีวิตผู้นำของเราคือคนคดโกงทุจริตมีทหารของเราออกมาเปิดเผยว่าพวกเสียมน่ะมีอาวุธที่ดีกว่ามีการต่อสู้ที่ดีกว่าการทุจริตในกองทัพของเราทำให้พวกเรานั้นเสียเปรียบไทย คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าได้โปรดอย่าแชร์วิดีโอหรือรูปภาพแบบนี้ออกมาอีกลบมันออกเถอะมันทำร้ายจิตใจของคนกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ายิ่งดูยิ่งเจ็บปวดทีแรกฉันนึกว่าทหารเสียมซะอีกแต่ที่ไหนได้มันคือทหารของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากัมพูชาของฉันทำไมมันถึงได้เจ็บปวดรวดร้าวขนาดนี้ทำไมเราไม่สามารถโจมตีกลับใส่ไทยได้เลยเรามีอาวุธจากจีนมากมายแต่ทำไมเราถึงกลับใช้มันไม่ได้คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวบอกว่าอู้รู้ไหมตอนนี้มันเน่าที่ชายแดนมันเน่าจนเหม็นสุดๆไปเลยละเหม็นเอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยจริงๆเหนื่อยเหนื่อยเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ฉันอยากให้ประเทศของเราพักบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าข้างๆของเขาคืออะไรทำไมฉันไม่เข้าใจเลยภาพนี้ใช่ทหารของเราจริงๆเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหยุดยั่วยุไทยเลิกกวนตีนไทยได้แล้วปะทะกันมาสองรอบรู้ไหมทหารน่ะต้องกลายเป็นเหยื่อไปแล้วเท่าไรบทเรียนนี้กัมพูชาควรจำจำใส่สมองของทหารกัมพูชาเอาไว้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเสียมคือเผ่าพันธุ์ที่น่ารังเกียจที่สุดแม้พวกมันจะเรียกตัวเองว่าไทยแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปจากการเป็นเสียมหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฮุนเซนปล่อยให้ทหารของเขมรตายอย่างกับสัตว์แต่ไม่ได้นำศพลงมาบำเพ็ญกุศลด้วยซ้ำอันนี้เป็นชาวกัมพูชานะเข้ามาต่อว่าฮุนเซนนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงสารทหารฮีโร่ของกองทัพของกัมพูชาจริงๆเขาต้องเสียสละชีวิตของตัวเขาเองเพื่อปกป้องแผ่นดินของเราขอให้พวกเขาได้ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เด็กๆมากมายต้องกลายเป็นกำพร้าทั้งหมดนี้มันเกิดจากการที่พวกโจรเสียมเข็นฆ่าพี่น้องเขมรของเราอ้าวทำไมไม่ไปโทษฮุนเซนนู่นล่ะถ้าฮุนเซนมันไม่กระเฮี้ยนกระหือรือจะเป็นบิดาแห่งสันติภาพเอาชนะไทยสมัยสมเด็จเตโชเนี่ยมันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดวงใจเขมรทุกดวงขอส่งวิญญาณของทหารที่ชายแดนนะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันต้องพูดจริงๆว่าพวกเสียมเนี่ยมันตายเยอะกว่าเขมรของเราแต่พวกมันน่ะไม่ยอมโพสต์ภาพศพของทหารมันโพสต์แต่ภาพศพของทหารเขมรเพราะต้องการให้คนเขมรของเราสูญเสียความมั่นใจจริงๆนะผีที่ชายแดนสมเด็จบอกว่ามันเป็นผีทหารเสียมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้ามันเป็นซากขนาดนี้ก็เผาไว้ที่ชายแดนนั่นแหละจะนำกลับมาทำไม เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นซากของทหารเขมรของเราหรือทหารของเสียม คอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะฮะไปคอมเมนต์เอาไว้เป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยบอกว่านี่คือผลของความโง่เขลาที่ฮุนเซนฝังใส่หัวของประชาชนจริงๆอ่านคอมเมนต์มาแล้วหลายๆคอมเมนต์เห็นได้ชัดถึงคุณภาพของคนกัมพูชามิน่าล่ะฮุนเซนถึงหลอกได้ขนาดนี้หลอกให้มาตายเปล่าๆตายฟรีๆที่ชายแดนก็ยังหมาเลยครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์นะฮะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะฮะว่าหลายๆภาพเนี่ยแอดไม่สามารถที่จะเอาขึ้นให้ชมบนวิดีโอได้นะครับเพราะว่ามันเป็นภาพที่ค่อนข้างจะอุจจาตาแล้วก็เป็นภาพที่ไม่น่าชมเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็คงจะได้ฟังเสียงที่แอดเล่านะฮะแล้วก็บรรยายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่บริเวณชายแดนนะครับก็แอดก็ไม่รู้ว่าจะนำเสนออย่างไรให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะส่วนชาวกัมพูชาครับก็ยังคงดักดานและก็คนที่เชื่อฮุนเซนก็ยังคงเชื่ออยู่อย่างนั้นแหละนะฮะส่วนใครที่เริ่มตาสว่างเริ่มเห็นความสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างก็พอจะตังหงิดตังหงิดใจที่จะไม่พอใจฮุนเซนอยู่แต่แน่นอนละครับว่าถ้าหากกัมพูชายังปล่อยให้ฮุนเซนปกครองต่อไปอีกสิบปีถ้าหากฮุนเซนอยู่ถึงนะฮะกัมพูชาก็คงจะตกต่ำไปมากกว่านี้ไปเรื่อยๆประเทศอื่นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นกัมพูชาก็จะมีแต่ถอยหลังถอยหลังโดยครอบครัวของตระกูลฮุนก็จะมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆตามสไตล์ของผู้นำเผด็จการที่เกิดขึ้นทั่วโลกประชาชนอดอยากผู้นำอยู่ดีกินดีคดโกงกันทั้งประเทศกลายเป็นประเทศศูนย์กลางสแกมเมอร์ที่โดนสหประชาชาติชี้หน้าใส่ว่าเป็นประเทศของสแกมเมอร์เป็นนครหลวงของสแกมเมอร์อย่างแท้จริงอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันส่วนชาวกัมพูชาในชาติก็เชิดชูสมเด็จมหาเตโชธิบดีอะไรของเขาต่อไปนะฮะว่าเป็นบิดาแห่งสันติเพียบนั่นเองครับคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ